7 โรคต้องระวังครับเมื่อท่านปวดท้องด้านขวาครับโอ้โหท้องเรามีหลายด้านนะครับโรคเราก็มีโรคหลายอย่างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปวดท้องด้านขวาครับ7โรคนี้ท่านต้องระวังครับสวัสดีครับผมหมอท๊อปนะครับและนี่คือ Doctor Top Channel ครับรายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับอาการปวดท้องครับ7โรคต้องระวังครับเมื่อท่านปวดท้องด้านขวาครับโอ้โหท้องเรามีหลายด้านนะครับโรคเราก็มีโรคหลายอย่างแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปวดท้องด้านขวาครับ7โรคนี้ท่านต้องระวังครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับขอบคุณครับสรุปนะครับ7อาการหรือ7โรคที่ต้องระวังครับเมื่อท่านมีอาการปวดท้องด้านขวาครับรู้เร็วไปหาแพทย์เร็วรักษาเร็วหายเร็วครับมาดูกันครับอันแรกครับพลาดไม่ได้เลยครับไส้ติ่งอักเสบครับ ไส้ติ่งของเราเนี่ยมันก็มีอยู่อันเดียวแหละครับโดยส่วนใหญ่มันจะอยู่ด้านขวาและมีอาการปวดที่ด้านขวาแต่ไส้ติ่งอักเสบเนี่ยมันจะไม่แค่ปวดเฉยๆครับมันจะต้องมีอาการร่วมต่างๆเช่นมีไข้ขึ้นสูงนะครับมีอาการเบื่ออาหารนะครับ อาจจะมีท้องเสียถ่ายเหลวนะครับแบบนี้ครับถึงนึกถึงไส้ติ่งอักเสบนะครับไม่ใช่ว่าท่านปวดท้องด้านขวาล่างแล้วจะเป็นไส้ติ่งอักเสบอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ใช่นะครับไส้ติ่งอักเสบเนี่ยบางทีช่วงแรกๆอาจจะตรวจยากนิดหนึ่งนะครับเพราะว่ามันจะเริ่มต้นปวดมวนๆแถวๆสะดือก่อนนะครับแล้วค่อยย้ายมาปวดด้านขวาล่างนะครับอันนี้เป็นคลาสสิกของมันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดท่านปวดด้านขวาล่างชัดเจนมีไข้ขึ้นสูงถ่ายเหลวเบื่ออาหารให้รีบพบแพทย์ครับเพราะมีโอกาสเป็นไส้ติ่งอักเสบสูงมากๆและอย่าลืมครับด้านซ้ายก็เป็นไส้ติ่งได้นะครับไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะด้านขวาแต่มากกว่า 90% แล้วจะเป็นที่ด้านขวาครับผม คราวนี้มาโรคที่2ครับคราวนี้เกี่ยวกับไตบ้างครับเพราะว่าไตของเรามีทั้งสองข้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะปวดขวาหรือปวดซ้ายก็ได้นะครับอาการปวดที่เกิดจากโรคที่เกี่ยวกับไตนั้นก็คือ โรคนิ่วในไตนั่นเองครับนิ่วในไตเนี่ยก็จะมีอาการปวดแต่เขาจะมีความคลาสสิกคือเรื่องของปัสสาวะนะครับที่จะมีสีคล้ำขึ้นมานะครับเนื่องจากไอ้ตัวนิ่วเนี่ยมันไปขูดนะครับแล้วก็มีเลือดปนออกมาพอเลือดผสมกับสีปัสสาวะมันก็จะออกสีแบบโค้กๆนิดๆนะครับมันก็จะมีสีปัสสาวะที่ผิดปกติก็คือมีเม็ดเลือดแดงปนออกมานั่นเองครับในบางครั้งนะครับก็จะพบมีไข้ขึ้นสูงร่วมด้วยซึ่งพวกนี้ก็อาจจะมีภาวะกรวยไตอักเสบร่วมด้วยครับอย่างนี้ต้องรีบพบแพทย์โดยด่วนครับ อาการอย่างที่3ครับคราวนี้มาเกี่ยวกับตับบ้างครับตับเนี่ยจะอยู่ใต้ชายโครงขวาของเรานะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านปวดใต้ชายโครงขวานะครับร่วมกับมีตาเหลืองตัวเหลืองนะครับตาเหลืองตัวเหลืองเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับตับแบบค่อนข้างชัดเจนมากนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ตาเหลืองตัวเหลืองให้คิดเลยว่ามีภาวะอะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับตับ โดยส่วนใหญ่แล้วก็อาจจะเป็นตับอักเสบนี่แหละครับเมื่อท่านเป็นตับอักเสบก็ให้รีบไปพบแพทย์นะครับมีตาเหลืองตัวเหลืองก็ให้รีบรักษานะครับก็จะสามารถรักษาได้ดีรักษาได้ทันท่วงทีโรคแทรกซ้อนก็จะน้อยลงครับ มาต่อกันที่โรคที่4ครับนิ่วในถุงน้ำดีครับถุงน้ำดีเนี่ยอยู่ใต้ตัวตับครับเพราะฉะนั้นเวลาปวดก็ปวดใต้ชายโครงข้างขวานั่นแหละครับอาการปวดเนี่ยคลาสสิกครับถ้าเป็นนิ่วในถุงน้ำดีมักจะปวดหลังทานอาหารมื้อใหญ่ๆไปสักประมาณครึ่งชั่วโมงครับและจะปวดนาน 2-4 ชั่วโมงเป็นอย่างต่ำนะครับและอาการก็จะทุเลาลงนานๆก็จะเป็นสักครั้งหนึ่งถ้าเป็นแบบนี้บ่อยๆให้รีบไปพบแพทย์เพื่ออัลตราซาวด์ดูครับว่าเรามีนิ่วในถุงน้ำดีหรือเปล่าครับ มาต่อกันที่อาการอย่างที่5หรือโรคชนิดที่5ครับก็คืออาการปวดประจำเดือนนั่นเองครับ คืออาการปวดท้องเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นโรคร้ายแรงนะครับเป็นชีวิตปกติก็ได้ก็คืออาการปวดประจำเดือนของคุณผู้หญิงนั่นเองครับแต่มันจะต้องเป็นทุกเดือนนะครับไม่ใช่เป็นเดือนเว้นเดือนเดือนนี้เป็นเดือนนั้นไม่เป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นทุกเดือนเนี่ยก็คืออาการปวดประจำเดือนนะครับ ถ้าเมื่อไหร่คุณผู้หญิงเป็นคุณผู้ชายก็ต้องตามใจทุกอย่างนะครับนี่คือหลักการนะครับจำเอาไว้นะครับและอาการปวดประจำเดือนเนี่ยมักจะลดลงเรื่อยๆเมื่อท่านเริ่มหมดประจำเดือนหรืออันที่2ถ้าท่านมีบุตรอาการปวดประจำเดือนก็จะเริ่มลดน้อยลงนะครับเพราะว่า เวลามดลูกขยายเนี่ยนะครับตัว เขาเรียกเส้นประสาทเนี่ยก็จะโดนทำลายไปรอบๆเพิ่มเติมอาการปวดก็จะลดน้อยลงนะครับต่อมาครับ ข้อที่6ครับก็คือท้องนอกมดลูกนั่นเองครับท้องนอกมดลูกเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านมีอาการปวดท้องด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้และมี ขาดประจำเดือนสงสัยท้องนะครับแบบนี้ครับ ต้องระวังเลยครับว่าอาจจะเกิดภาวะท้องนอกมดลูกได้ครับและมาต่อกันที่อันสุดท้ายครับข้อที่7ก็คืออุ้งเชิงกรานอักเสบนะครับของคุณผู้หญิงเนี่ยส่วนใหญ่ก็อาจจะพบมีกลิ่นเหม็น เป็นน้ำไหลออกมาจากอวัยวะเพศได้เป็นหนองได้นะครับมีไข้ขึ้นสูงได้มีอาการปวดขณะมีเพศสัมพันธ์หรือหลังมีเพศสัมพันธ์ได้แบบนี้ก็ให้รีบมาพบแพทย์ครับและนี่คือ7โรคที่ต้องระวังเมื่อท่านมีอาการปวดท้องด้านขวาครับก่อนไปครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับสวัสดีครับบ๊ายบาย สวัสดีครับผมหมอท๊อปครับขอบคุณมากครับที่คุณกดดูคลิปนี้ครับ คุณอาจจะช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe คุณจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยให้คนไทยกว่า70ล้านคนมีสุขภาพดีขึ้นครับ และอย่าลืมดูจนจบนะครับเพื่อจะมั่นใจที่ว่าคุณจะไม่พลาดสิ่งสำคัญในชีวิตไปขอบคุณมากครับขอบคุณจากหัวใจ